กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับสาวไทยสาวโคราชคนเก่าคนเดิมเนาะจ้ะ วันนี้จะมาพูดให้ฟังถึงเรื่องแฟนฝรั่งส่งเงินให้น้องสาวเรียนหนังสือที่เมืองไทยนะคะ ก่อนอื่นเราจะให้เบิ่งอีหยัง <laughs> จะให้เบิ่งต้นพริกค่ะพี่น้อง <laughs> ปลูกเองจ้ะเพาะเมล็ดเองค่ะ ครั้งที่แล้วนั่นปลูกค่ะ เอาผักไทยมาปลูกใส่กระถางใส่แบบนี้แหละค่ะ ปลูกแล้วทีนี้มันตายมันขึ้นมาอยู่ค่ะ แล้วทีนี้มันตายเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยผิด <laughs> ใส่ปุ๋ยผิดพี่น้อง <laughs> ไปเอายาฆ่าวัชพืชนะมาใส่ย้อนอ่านหนังสือบ่ออก นี่ก็ต้นพริกค่ะ ต้นพริกหว่านไว้ปลูกไว้จักอีหยังมันมากินใบหนูดูดิเนี่ย มองหาแนมหาก็บ่เห็นมีแมงอีหยังนะ ไม่รู้อะไรมันมากินใบค่ะใบขาดเป็นแว่งเป็นแว่งอยู่ อันนี้ต้นพริก ไม่รู้ว่ามันจะโตหรือเปล่า หรือว่าโตแค่นี้แล้วก็ตาย เดี๋ยวดูกัน ดูไปเรื่อยๆก่อนเนาะ ยังเอาไปปลูกข้างนอกไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอากาศมันยังหนาวอยู่จ้ะ นั่นแหละ ครั้งที่แล้วมันตาย ตายหมดเลย ต้นพริก ต้นผัก ต้นอิหยังตายหมดเลย เพราะว่าใส่ปุ๋ยผิด คิดว่าเป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้ บ่แม่น ยาฆ่าวัชพืช <laughs> นั่นจ้ะจ้ะจ้ะมาเข้าเรื่องกันเลยเนาะก็เอามาไว้ตรงนี้ ก็ตอนนั้นช่วงที่คบกับแฟนปี2ปี3ปีแรกนะคะ ก็ตอนนั้นหนูมีน้องสาวที่เรียนอยู่ประเทศไทยนี่แหละ เรียนอยู่เมืองไทยนี่แหละค่ะ เรียนอยู่แล้วหนูก็เฮ็ดงานส่งให้น้องเรียนน้องสาวเรียนมาตลอดเนาะจนมีแฟนฝรั่ง มีแฟนฝรั่งหนูก็ส่งเรื่อยๆส่งทุกเดือนนั่นน่ะค่ะเดือนหนึ่งก็บ่หลายดอก ต่างเด็กต่างจังหวัดเนาะค่ะบ่ได้ใช้เงินอิหยังหลายแล้วทีนี้ ตอนนั้นแฟนจะเฮ็ดวีซาให้ขึ้นมาเที่ยวอยู่เมืองนอกอยู่นอร์เวย์นี่แหละค่ะมา3เดือนแล้วช่วงที่หนูมา3เดือนน่ะหนูก็บ่ได้เฮ็ดงานแม่นบ่ล่ะบ่ได้เฮ็ดงานบ่มีรายได้ ส่วนแฟนก็รู้ปัญหาชีวิตทางครอบครัวของหนูอยู่อะนะว่าหนูจะต้องส่งเงินให้น้องเรียนส่งให้แม่แหน่ทุกเดือนเดือนละบ่หลายดอกค่ะแล้วก็ส่งให้น้องเรียนนำแล้วบัดทีนี้ก่อนจะมาก็คุยกับแฟนก่อนนะคะเพราะก่อนที่เราจะมาอยู่เราจะมาเที่ยวหรืออิหยังเนี่ยเราต้องคุยตกลงต้องตกลงกันก่อนต้องตกลงกับฝรั่งก่อนค่ะคันว่ามันช่วยเราได้เราก็เป็นตาไปอยู่แต่คันว่ามันให้เราบ่ได้แล้วเราขาดรายได้บ่มีเงินส่งตรงนี้เราก็บ่ต้องไปดอกค่ะเฮ็ดงานเมืองไทยดีกว่านะนั่นล่ะค่ะ ก็ตกลงกับแฟนว่าถ้าฉันไปเที่ยวบ้านเธอแล้วฉันบ่มีงานเฮ็ดอะ เธอส่งให้น้องสาวฉันได้บ่ นั่นแหละ ก็ตอนนั้นก็ขอเขาเดือนละ 6,000 เดือนละ 6,000 ค่ะ ช่วงที่ว่าไป เฉพาะช่วงที่ไปเที่ยวเมืองนอกเดะ เฉพาะช่วงที่ไปเที่ยวเมืองนอก 3 เดือน 4 เดือนนั่นแหละ เขาก็บอกว่าโอเค เขาจะส่งให้ แล้วเขาก็ส่งให้ทุกเดือน เดือนละ 6,000 จ้ะ เขาก็ส่ง พอตอนกลับมาเมืองไทย เขาก็ให้อยู่เดะ เขาก็ให้อยู่คือเก่านั่นแหละ ก็ส่งเข้าบัญชีหนู หนูก็ส่งให้น้องแหน่จั่งซี้นะ ก็ส่ง พอมารอบเนี่ย มารอบนี้ที่ว่ามาในฐานะวีซ่าคู่หมั้น ที่มาแต่งงานมาอยู่ที่นี่อะ ช่วงจังหวะที่น้องสาวหนูเรียนจบพอดีค่ะ หนูก็เลยบ่ได้ส่งตรงนั้นแล้ว พอน้องสาวหนูเรียนจบปุ๊บ เรียนจบแล้วหนูมาตอนเนี้ย ก็คือตกลงกันอีกนั่นแหละ พูดคุย คุยกันแล้ว เขาบอกว่า ประเทศเขาศาสนาเขา แล้วก็กับประเทศเราศาสนาเรามันบ่คือกันแม่นบ่ล่ะ เขาบอกว่าเขาดูแลหนูได้อยู่ กินอยู่ ดีอยู่ สบายอยู่ แต่ว่าเขาบ่สามารถที่จะดูแลครอบครัวหนูได้ คือว่าเขาบอกว่า ไอ้เรื่องครอบครัวหนูน่ะ ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของหนูเอง เพราะว่าคันว่าหนูจะได้งานเฮ็ดแล้วอิหยังแล้ว เธอจะส่งเงินกลับเมืองไทยให้พ่อให้แม่เธอ ให้น้องเธอก็แล้วแต่เธอ ให้เธอเฮ็ดเอาเองจ้ะ อันนี้ก็ตกลงกันไว้แล้วเนาะ ตกลงกันไว้แล้วว่า คันว่าหนูช่วงที่หนูยังบ่ทันได้ขึ้นมาเมืองนอก ช่วงที่หนูอยู่เมืองไทยน่ะ ลาวก็ส่งเงินให้ดูแลหนูอยู่ ดูแลอยู่ นั่นแหละ แล้วพอถึงคราวที่หนูขึ้นมาแล้ว หนูก็ต้อง บ่แม่นว่าดูแลตัวเองดอก มาขึ้นมาอยู่กับเขา เขาก็ดูแลหนูคือเก่านั่นแหละ ก็เหมือนปกติน่ะ เขาดูแลหนูดีอยู่ แต่ว่าเรื่องครอบครัวหนูคือมันแยกแม่นบ่ล่ะ มันคนละส่วนกันน่ะ ให้หนูดูแลเอาเอง ตอนนี้ก็บอกทางบ้านว่าให้รอก่อนค่ะ ให้รอก่อน เพราะว่ายังบ่ทันมีงานเฮ็ดจ้ะ ยังบ่ทันมีงานเฮ็ด คันว่ามื้อใดมีงานเฮ็ดแล้วก็จะส่งให้ดอก ทางบ้านหนูก็เข้าใจค่ะ แม่หนูก็เข้าใจเนาะ แต่ก็มีแหน่ เพราะว่าน้องสาวหนูอีกคนหนึ่งมันก็ป่วยบ่สำบาย แล้วทีนี้คันมื้อใดเข้าโรงบาลอย่างงี้ก็บอกลาว บอกแฟนได้ค่ะ ว่าขอเงินส่งให้แม่ได้บ่ ช่วยเขาแหน่จักหน่อย เขาก็ให้อยู่จ้ะ แต่หนูก็บ่อยากรบกวนอิหยังเขาหลายหั้นนะ นั่นแหละค่ะ ฝรั่งอะ คันว่าผู้ใดได้ผัวรวยผัวดีก็ดีไปค่ะ อันนี้ก็ดีใจนำ แต่ว่าคันผู้ใดได้ผัวบ่ค่อยรวย อย่างหนูเนี่ยได้ผัวบ่ค่อยรวยดอกค่ะ ก็พออยู่พอกินนั่นแหละค่ะ เขาก็ดูแลหนู ดูแลเฉพาะตัวหนูน่ะดีอยู่ แต่ว่าครอบครัวหนูมันก็แยกกันเนาะ มันก็ separate กันน่ะนะ นั่นแหละ มันคนละส่วนกัน เขาก็ คือเขาบ่จำเป็นว่าพอมีเมียไทยแล้วก็ต้องดูแลครอบครัวไทยนำ มันบ่จำเป็นแบบนั้นจ้ะ ครอบครัวของเรา เราก็ดูแลเองได้อยู่นั่นแหละ แต่เขาก็ซ่อยหยิบยื่นให้แหน่นิดๆหน่อยๆเป็นบางเทื่อ คันว่ามันจำเป็นอีหลีนะคะ ค่ะ ถึงแม้ว่าจะได้ผัวฝรั่ง เราก็บ่ต้องไปคาดหวังหรือไปอยากได้อิหยังของเขาหลายดอกจ้ะ คันว่าคาดหวังหยังหลาย คันว่ามันบ่ได้อย่างที่เราหวังไว้ เราจะเจ็บ เราจะเสียใจเอง โตเราเนี่ยจะเป็นทุกข์เอง เพราะหยัง เพราะกิเลสของเราเองนะคะ นั่นแหละจ้ะ ก็บ่ต้องไปคาดหวังหยังกับเขาหลายดอกค่ะ ฝรั่งมันก็ให้เท่าที่มันให้ได้ เขาจะใช้ตาดูแล้วก็ใช้หัวคิดค่ะ ว่าสมควรจะให้มากน้อยเท่าใดเนาะ คันว่าเราไปขอเขาหลายจู้จี้จุกจิกหลาย ฝรั่งเขาจะเบื่อ แล้วเขาก็จะมองเราในทางที่บ่ดีไปเลย มองเราอยากจะได้แต่เงินของเขา มองคนไทยว่าอยากจะได้ผัวฝรั่งก็อยากจะได้เงิน อยากจะได้ทอง อิหยังจั่งซี้นะ นั่นแหละ ค่ะ เขาก็ถามหนูอยู่ตลอดอะค่ะ ว่าเธอต้องการหยังอีกบ่ เธอต้องการให้ฉันส่งเงินให้นู่นนี่บ่ ไอ้สิ่งที่เขาถามมาหนูเองก็สามารถรู้ได้เองอัตโนมัติ ก็คือเขาอยากจะลองใจนั่นแหละพี่น้อง หนูก็บอกว่าแล้วแต่เธอ แล้วแต่เธอ หนูก็บ่เคยขออิหยังเขามากมายอะนะ ค่ะ ก็แล้วแต่เธอ เขาก็ให้อยู่นิดๆหน่อยๆ แต่ก็บ่ได้หลายอะนะ ก็รอมื้อเอา รอมื้อที่ว่าเราเฮ็ดงานได้เองดีกว่า มันจะสำบายใจกว่า คันว่าใช้เงินของเจ้าของมันจะสำบายใจกว่าแม่นบ่ล่ะ คันว่าเราอยากส่งเงินไปบ้าน ส่งเงินให้แม่จักบาทจักหมื่นจั่งซี้ เราก็ส่งได้ด้วยความสบายใจของเรา เพราะมันเป็นเงินของเราเอง ค่ะ หนูเองก็รอเฮ็ดเรื่องแต่งงานเสร็จสรรพเรียบร้อย จดทะเบียนเสร็จสรรพเรียบร้อยนั่นแหละ จั่งสิหางานเฮ็ดได้เนาะ แต่ก็บ่รู้อีกแหละว่าจะว่าจั่งใด ช่วงสถานการณ์แบบนี้มันก็บ่ค่อยดีนำอะนะเนาะ ก็รู้ๆ กันอยู่ว่าช่วงโคโรนามันระบาดอีกแล้ว สถานที่เฮ็ดงานเขาก็ปิด ปิดหลายหม่อง บ่แม่นเฉพาะเมืองไทยเด้ เมืองนอกเขาก็ปิดโตลงคือกันจ้ะ นั่นแหละ หรือบ่ก็ถ้าเรียนแต่งงานเสร็จแล้ว หนูก็อาจจะต้องได้ไปเรียนภาษาก่อน ถึงจะเฮ็ดงานได้หรือยังไงก็บ่รู้คือกันจ้ะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเนาะ มีผัวฝรั่ง แฟนส่งเงินส่งให้น้องสาวเรียน ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็คุยกับเขาก่อน แล้วเขาเองก็รู้สถานะครอบครัวเรานำ รู้ความจำเป็นที่เราจะต้องใช้จ่ายนำนะคะ เพราะว่าบอกแฟนตลอด บ่เคยปิดบัง บ่เคยโกหกนะคะ นั่นแหละ เขาก็เห็นตลอดนั่นแหละค่ะ ว่าเราดูแลตรงนี้อยู่ จั่งซี้นะ นั่นล่ะจ้ะ คลิปนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะ อาจจะเล่าได้บ่ละเอียดปานใด ข้ามตอนแหน่ บางทีมันก็นึกบ่ออกว่าสิเว้าอิหยังนะ จ้า ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เป็นกำลังใจให้คนที่กำลังมีแฟนฝรั่งหรือหาแฟนฝรั่งนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เนาะ จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ กดติดตามแล้วก็กดถูกใจไว้ด้วยนะคะ เผื่อมีคลิปอะไรใหม่ๆ มาแชร์ มาเล่าสู่กันฟังเนาะจ้ะ จากประสบการณ์ของหนูเองนะคะ บ่เว้าพาดพิงถึงผู้ใดเนาะ ก็เอาของประสบการณ์ของหนูเองนี่แหละค่ะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็บ่มีหยังจะเล่าแล้วค่ะ เดี๋ยวคันนึกอิหยังออกได้อีก เดี๋ยวจะมาอัปเดตคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ